ศัตรูคู่แข่งของคุณเขารู้ตัวบ้างไหมเวลาที่เราโพสต์อะไรว่าเขา <laughs> สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by AumTharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโรวันนี้ชวนมาดูพลังงานกันนะสำหรับคนที่อาจจะมีศัตรูคู่แข่งเนาะแล้วเขาอาจจะทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจอะไรบางอย่าง และเราก็อาจจะโพสต์อะไรบางอย่างกระทบกระเทียบเขาไปบ้าง อยากรู้ว่าเขารู้ตัวบ้างไหมนะกับสิ่งที่เราโพสต์ไปเดี๋ยววันนี้มาไขข้อข้องใจกันนะจ๊ะนะสำหรับคนที่อยากรู้เนาะว่า เขารู้ตัวบ้างไหมอ่ะ เขารู้ตัวบ้างไหมว่า เรากำลังว่าเขาอยู่เขารู้บ้างไหม นะเดี๋ยววันนี้ มาดูพลังงานของเขากันก่อนอื่นขอดูพลังงานของคุณก่อนว่าเป็นเช่นไรนี่คือการแรนดอมนะคะใครคิดว่าใช่อยู่ฟังด้วยกันใครคิดว่าไม่ใช่เนาะก็เลื่อนผ่านไปเลยสับสดๆดูพลังงานกันนะจ๊ะก่อนอื่นขอดูพลังงานของคุณก่อนละกันว่าคุณ มีภาวะช่วงนี้นะเกี่ยวกับเรื่องของศัตรูคู่แข่งอะไรต่างๆนะจะมีไกด์ไลน์อะไรเกี่ยวเรื่องของความสัมพันธ์นะคะหรือสถานการณ์ชีวิตของคุณในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างสับสดๆดูพลังงานหน่อยนะจ๊ะ คุณเป็นคนเก่งเนาะเป็นคนเก่งมีความรู้ความสามารถศักยภาพสูงเป็นคนทำอะไรทำจริงแล้วก็มีความโดดเด่นเป็นพื้นฐานอยู่แล้วไม่แปลกเลยที่จะมีคนอิจฉาหมั่นไส้ในตัวคุณเพราะว่าคุณมีความโดดเด่นในตัวเองค่อนข้างสูงนะแล้วก็เป็นคนเก่งมีความรู้ความสามารถดีมีความโดดเด่นในตัวเองค่อนข้างมากนั่นเองนะคะขอดูพลังงานหน่อยว่ามีคนอิจฉาหมั่นไส้คุณอยู่ไหมศัตรูคู่แข่งของคุณเป็นยังไงขอดูพลังงานหน่อยนะจ๊ะ โอ้ ศัตรูของคุณอาจจะมาในคราบของเพื่อนก็ได้นะเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมธุรกิจนะเพื่อน ร่วมโลก <laughs> คืออยู่ในวงจรเดียวกันเนาะศัตรูคู่แข่งของคุณอยู่ในวงจรเดียวกันบางทีอาจจะมาในคราบของเพื่อนก็ได้ที่อาจจะดูเหมือนสนับสนุน support ช่วยเหลือเกื้อกูลคุณดีแหละนะแต่ว่า ลึกๆก็อาจจะมีความอิจฉาหมั่นไส้อะไรบางอย่างในตัวคุณอยู่ก็แล้วแต่นะคะขอดูพลังงานหน่อยว่าศัตรูคู่แข่งเขาทำอะไรยังไงกับคุณบ้างขอดูพลังงานหน่อยนะจ๊ะ ดูจากพลังงานตรงนี้สิ่งที่เขาทำนะ บางทีเขาอาจจะทำอะไรคุณไม่ได้ก็ได้นะคือสำหรับบางคนศัตรูคู่แข่งดูเหมือนทำอะไรคุณไม่ได้นอกจากคิดลบกับคุณอิจฉาหมั่นไส้นะคะหรืออาจจะเป็นการนินทาว่าร้ายอะไรต่างๆก็แล้วแต่หรือบางคนอาจจะ เขาอาจจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้คุณแบบว่าติดขัดอะ ทำอะไรแล้วมันเหมือนกับไม่ราบรื่นเพราะมีปัญหาอุปสรรคอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้ก็ได้นะหรือบางคนอาจจะไม่ได้ทำอะไรเลยได้แต่คิดอิจฉาหมั่นไส้นะคะ รู้สึกไม่สบายใจเท่านั้นเองนะหรืออาจจะทำให้แต่มันก็อาจจะส่งผลในแง่ของบรรยากาศก็ได้นะคุณอาจจะรู้สึกว่าบรรยากาศมันอึมครึมเวลาที่อยู่ใกล้กับคนคนนี้รู้สึกไม่สบายใจรู้สึกไม่ปลอดภัยนี่แหละอาจจะเป็นสิ่งที่เขา ส่งพลังงานออกมานะคือเขาอาจจะไม่ได้ทำอะไรก็ได้แต่ความรู้สึกของเขามันถ่ายทอดหรือส่งพลังออกมาจนคุณรับรู้ได้ว่าอยู่คนนี้ไม่ค่อยปลอดภัยเลยรู้สึกได้เลยว่าเขาดูเหมือนมีอะไรกับเราเหมือนมีความรู้สึกไม่ดีกับเราอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่ะแล้วขอดูพลังงานหน่อยว่าคุณโพสอะไรยังไงบ้างที่คุณอาจจะสงสัยนะว่าเขารู้ตัวบ้างไหมว่าเราโพสกำลังว่าเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยคุณโพสหรือคุณทำอะไรบ้างขอดูพลังงานหน่อยเนาะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าคุณเป็นคนที่อาจจะไม่ได้แบบ พยายามที่จะสร้างศัตรูนะคือดูเหมือนกับว่าคุณก็พยายามจะทำดีกับเขาเนี่ยให้เขารับรู้ว่าเราอ่ะดีนะอย่ามาคิดอะไรกับคุณเลยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นเนาะ ไม่ว่าจะเป็นคุณอาจจะโพสต์วิทยาทานก็ได้ถ้าเป็นการโพสต์คุณอาจจะเป็นโพสต์ธรรมะหลักธรรมวิทยาทานอะไรบางอย่างหรือคุณอาจจะช่วยเหลือเกื้อกูลเขาก็ได้หรือพูดให้เขาแบบ ฉุกคิดน่ะกระตุ้นต่อมความคิดนิดนึงว่าอย่ามาคิดมากกับเราเลยนะใช้ชีวิตให้มีความสุขเถอะนะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> หรือว่าแบบ พัฒนาตัวเองเถอะอย่าเอาเวลามาแบบจดจ้องมองคนอื่นเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคุณอาจจะพูดแนวนี้นะคะหรือว่าโพสต์แนวนี้อ่ะเดี๋ยวขอดูพลังงานหน่อยนะว่า เขารู้ตัวบ้างไหมเวลาที่เราโพสต์อะไรต่างๆเนี่ยเขารู้ตัวบ้างหรือเปล่าอ่ะขอดูพลังงานหน่อยนะจ๊ะ อ่ะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยนะคะว่ามีคนร้อนตัวเวลาที่คุณโพสต์อะไรบางอย่างนะว้ายนะคือถ้าไม่ทำจะร้อนตัวทำไมวะว้ายนะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าศัตรูคู่แข่งของคุณเนี่ยเวลาที่คุณโพสต์อะไรเนี่ยดูเหมือนเขาร้อนตัวร้อนใจนะคะ เหมือนเขารับรู้ได้นะว่าคุณกำลังหมายถึงเขาหรือเขาอาจจะคาดเดาว่าหมายถึงเขาหรือเปล่าว้ายถ้าไม่ทำจะกลัวทำไมโอ้ถ้า คิดดีจะกังวลทำไมโอ้นั่นหมายความว่าเขาก็อาจจะแอบอิจฉาหมั่นไส้เราอยู่ยังไงล่ะเขาถึงได้คิดมากกังวลใจหรือร้อนตัวร้อนใจแบบเนี้ย เพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเวลาที่คุณโพสต์อะไรดีๆนะหรือแม้กระทั่งโพสต์อะไรลอยๆต้องบอกเลยว่าเขาดูร้อนตัวนะคะเขาดูร้อนใจเขาดูเจ็บใจนะว้ายคือเห็นคุณมีชีวิตดีไม่ได้เลยเจ็บตัวเจ็บใจร้อนตัวร้อนใจหรือเวลาที่คุณโพสต์อะไรที่เป็นข้อคิดธรรมะนะ หรือแง่คิดดีๆในชีวิตก็ร้อนตัวขึ้นมาเฉยคือโพสต์อะไรก็ร้อนตัวเอาอย่างนี้ดีกว่านะเพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่ามีคนร้อนตัวเวลาที่คุณโพสต์อะไรอยู่ในทางโซเชียลอยู่นะคะ ศัตรูคู่แข่งของคุณนั่นแหละที่เขาร้อนตัวนะร้อนตัวเพราะว่าอาจจะนึกว่าคุณกำลังว่าเขาอยู่หรือเปล่านะหรือคุณกำลังจะสื่อสารถึงเขาอยู่หรือเปล่าอะไรทำนองนี้ แล้วถ้าเกิดว่าคุณอยากจะรู้ว่าเขาร้อนตัวจริงๆใช่ไหมวันนี้ไพ่ชี้ทางใจกับแม่หมออั้มธรรมธาโรจะชวนทุกคนมาดูกันว่าสัญญาณนะที่บ่งบอกว่าเขาร้อนตัวจริงๆคืออะไรบ้างเอาสัก3ข้อแล้วกันเดี๋ยวสับสดๆดูพลังงานกันนะจ๊ะ Knight of Pentacles Five of Swords Six of Cups นะคะและนี่คือ3สัญญาณที่บ่งบอกว่ามีใครบางคนร้อนตัวนะกับสิ่งที่เราโพสต์ นี่คือ3สัญญาณที่บ่งบอกว่าศัตรูคู่แข่งของคุณกำลังร้อนตัวในสิ่งที่คุณโพสต์ทางโซเชียลมีเดีย <laughs> เดี๋ยวมาดูกันว่าคืออะไรบ้างนะสำหรับข้อที่1นะต้องบอกเลยว่า ข้อที่1อยู่ๆเขาก็จะมีน้ำใจกับเราซะงั้น <laughs> ร้อนตัวไงอยู่ๆก็มาทำดีกับเราอยู่ๆก็มามีน้ำใจกับเราอยู่ๆก็มาช่วยเหลือเราจากที่ไม่เคยช่วยเหลือไม่ได้มีน้ำจิตน้ำใจไมตรีหรืออาจจะดูเฉยๆก็แล้วแต่อยู่ๆก็มีน้ำใจขึ้นมานะอยู่ๆก็เข้าหาเราขึ้นมาทันทีเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาเหมือนจะรู้สึกตัวดีว่าเรากำลังโพสต์อะไรบางสิ่งบางอย่างถึงเขาอยู่เนี่ยเขาก็เลยเข้าหาเรา นะเพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งนั่นก็คือการที่อยู่ๆเขาก็มาช่วยเหลืออยู่ๆมีน้ำใจกับเราเฉยเลยนะมีน้ำใจ อยากจะช่วยเหลือเกื้อกูลเราขึ้นมาซะงั้นจากที่ไม่เคยช่วยเหลือเลยอยู่ๆก็ช่วยเหลืออยู่ๆก็ support อยู่ๆก็มาทำดีกับเราแบบแปลกๆนะแปลกๆนะ ข้อที่สอง เขาจะตึงขึ้นมาทันทีนะคะ นะดูเขาเรียกว่า เข้าๆออกๆเหมือนกันนะ <laughs> อยู่ๆก็ตึงขึ้นมาทันทีอยู่ๆก็ทำนิ่งทำเงียบทำเฉยนะหรืออาจจะพูดประชดประชันอะไรบางสิ่งบางอย่างกับเราขึ้นมาสวนกลับเฉยๆเลยอยู่ๆก็อารมณ์ขึ้นมาเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะหรือบางครั้งบางทีเขาอาจจะทีท่าของเขาอาจจะพยายามแบบหลบหน้าหลบตาเราก็ได้นะ อาจจะหลบหน้าหลบตาเราขึ้นมาทั้งนั้นเลยนะอยู่ๆก็มีทีท่าอะไรแบบเนี้ยเกิดขึ้นเฉยนะเป็นเพราะว่าเขารู้สึกร้อนตัวร้อนใจกับโพสต์ที่เราโพสต์ไปยังไงล่ะ นะ ข้อที่3เขาทำดีกับคนอื่นแบบพยายามจะให้เราเห็นว้าวนะนี่คืออาการร้อนตัวนั่นหมายความว่า อยู่ๆเขาก็มาทำดีกับคนอื่นต่อหน้าต่อตาเรานะนั่นหมายความว่าอยู่ๆก็มีน้ำจิตน้ำใจทำเป็นคนดีขึ้นมาต่อหน้าเราแต่ทำดีกับคนอื่นนะคนที่อาจจะอยู่รายล้อมรอบตัวเราก็ได้อยู่ๆก็มีน้ำใจช่วยคนนั้นช่วยคนนี้พูดจาดีกับคนนั้นเหมือนกระแทกแดกดันทำให้เรารู้สึกว่าเขาไม่ดีกับเราอยู่แค่คนเดียวเท่านั้นแหละนอกนั้นเขาก็ดีกับทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยนะหรืออาจจะคอมเมนต์นะในทางโซเชียลก็อาจจะเป็นการคอมเมนต์ก็ได้คอมเมนต์ให้ทุกคนยกเว้นคุณอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> เพราะว่าอะไรเพราะว่าร้อนตัวคิดว่าสิ่งที่เราโพสต์สิ่งที่เราสื่อสารอาจจะกำลังเหน็บแนมเขาชัวร์ๆอะไรอย่างเงี้ยนะและนี่คือ3สัญญาณที่บ่งบอกว่าเขากำลังร้อนตัวในสิ่งที่เราโพสต์นั่นเองถ้ามีเพียง1ข้อต้องบอกเลยร้อนตัวเลเวล1แต่ถ้าเกิดมี3ข้อนั้นต้องบอกเลย เลเวลของการร้อนตัวนั้นต้องบอกเลยว่าเป็นพันเลยทีเดียว <laughs> เป็นยังไงบ้างใคร ตรงไม่ตรงอย่างไรคอมเมนต์บอกกันบ้างนะจ๊ะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะถ้าถูกอกถูกใจนะแชร์ออกไปเขาจะได้รู้ตัวว่าเราก็รู้นะว่าเขากำลังร้อนตัวอยู่เผื่อให้เขาไปสังเกตอาการตัวเองนะจะได้รู้ว่าเรารู้นะสิ่งที่เขาเป็นนะมันคือการร้อนตัวกับสิ่งที่เราโพสต์อะไรอย่างเงี้ยนะ นะ สำหรับใครนะที่มีเขาเรียกว่าหัวข้ออื่นๆที่อยากจะให้ทำก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกแม่หมอได้นะคะจะหยิบ topic ของคุณมาทำ คำทำนายนะเพื่อเป็นแนวทาง guideline ในการใช้ชีวิตของคุณไปนะสำหรับวันนี้ก็ อย่างที่บอกไปนะว่ามันอาจจะมีคนร้อนตัวบ้างในสิ่งที่เราโพสต์หรืออะไรต่างๆก็อโหสิกรรมให้เขาไปเนาะเพราะดูจากพลังงานเนี่ยก็ต้องบอกว่าเขาก็มีความทุกข์เนาะตัวตนของเราความสุขของเราความสำเร็จของเรามันอาจจะทำให้เขารู้สึกไม่ปลอดภัยไม่สบายใจแผ่เมตตาไปนะถ้าเกิดว่าเขารู้สึกร้อนตัวเมื่อไหร่มันก็อาจจะได้ ข้อดีก็คือเราก็ได้รู้ว่าใครอาจจะคิดยังไงกับเราแต่อีกหนึ่งมุมเนาะก็ต้องบอกว่าบางครั้งบางทีคนเราก็อาจจะไม่ได้แบบตั้งใจอยากจะคิดอะไรแบบนั้นหรอกแต่บางทีก็ ต้องสู้กับกิเลสของตัวเองก็แผ่เมตตาให้อโหสิกรรมไปเนาะจะได้ไม่ต้องผูกจิตผูกใจผูกมัดกันแล้วก็ไม่มีเวรกรรมต่อกันชีวิตของเราจะได้ไม่ต้องติดขัดหรือว่าผูกมัดกับสิ่งใดแล้วก็สามารถไปข้างหน้าได้อย่างเจริญเติบโตก้าวหน้าและรวดเร็วแล้วก็รุ่งเรืองด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ทำมาเพื่อดูสัญญาณนะเป็นขำๆสนุกๆไปแต่อย่าไปซีเรียสจริงจังอะไรเท่าไหร่แล้วก็อย่างที่บอกไปรู้ไว้เพื่อที่จะได้ระมัดระวังตัวแล้วก็แผ่เมตตาอโหสิกรรมนะ อย่าถือสาหาความใครนะคะเราจะได้สบายใจแล้วก็ได้รับรู้ไปว่าใครดีใครไม่ดีใครคิดยังไงกับเราก็ระมัดระวังตัวแล้วก็ สำคัญที่สุดก็ใช้ชีวิตของเราให้ดีค่ะให้ ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดแล้วก็ตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาทคิดดีพูดดีทำดีเข้าไว้ความดีจะปกป้องเราจากภัยอันตรายต่างๆอย่างแน่นอนและจากพลังงานก็ขึ้นชัดเจนแล้วว่าบางคนเขาทำอะไรเราไม่ได้เลยเขาได้แต่แบบอิจฉาหมั่นไส้นะอาจจะพูดจาถึงเรานินทาแต่เขาก็ทำอะไรเราไม่ได้อยู่ดีหรือบางคนคิดจะทำก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่า ระวังตัวไว้อย่างดี มันก็ไม่มีอะไรที่จะมาทำให้เราป่นปี้ได้อย่างแน่นอนนะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย